สาวสาวใจละลาย ทิมพิธา ดีดกีตาร์ร้องเพลง จอยรินลณี เก็บอาการไม่อยู่ ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยว่าในตอนนี้มาแรงยิ่งกว่าพระเอกคนไหนๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตสามีของต่ายชุติมา โดยล่าสุดทางด้านไบรท์พิชยทันได้ออกมาโพสต์คลิปทิมพิธา ขณะที่กำลังนั่งร้องเพลงโดยได้เขียนแคปชั่นว่าคืนนี้ขอหอมเวอร์ คุณพิธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรรมกรข่าวคุยนอกจอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าเช้านี้ และในเวลาต่อมาสาวๆหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบไม่เว้นแม้แต่นักแสดงสาวชื่อดัง จอยรินลณี เก็บทรงไม่อยู่เข้ามาคอมเมนต์ไบรท์พิชยทันหลังโพสต์คลิปทิมพิธาซึ่งคุณจอยรินลณี เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากรีเดแดด